ครับทางร้านได้ ขนาน แบตมาทุกเซลล์ นะฮะ เพื่อนๆดูนะครับเซลล์ที่1นะฮะอยู่ที่ 3.342 เดี๋ยวมาเซลล์ที่2นะครับ 3.341 เซลล์ที่3ครับ 3.342 ครับ เซลล์สุดท้ายนะฮะเซลล์ที่4เพื่อนๆครับ 3.342 3.343 สุดยอดมากเลยครับแบต ผมขอชมนะฮะร้านค้าแล้วก็สั่ง ของ วันเดียวได้ของครับผมสั่งเมื่อวานนี้ฮะวันนี้ผมได้รับแล้ว ก็ ขอรายงานผลประมาณนี้นะครับแบตนี้ก็ขนาด50แอมป์นะครับ ผมขอสั่งเพิ่มเติมอีก5เซลล์อีก4เซลล์นะฮะเพื่อจะมาประกอบเป็นแบตขนาด24โวลต์นะฮะเพื่อใช้แสงสว่างภายใน บ้านหรือว่าภายในร้านนะครับขอบคุณมากครับ